สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมครับนายภูธรดวงใจ นางสาวณัฐกรดวงแสง และนายนโชติแสงขาวครับ ในวันนี้ครับเราจะมานำเสนอโครงงานเครื่องเก็บขยะผิวน้ำในคลองจากหลักการกระแสน้ำวนครับ โดยจุดเริ่มต้นของเราครับก็มาจากปัญหาปัญหาหนึ่งครับ เป็นปัญหาที่มีมาระยะยาวนานครับก็คือปัญหาขยะในแหล่งน้ำครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมนั่นเองครับ ทางเราครับจึงได้นำเรื่องของอัตราการเร็วชงมุมและหลักการกระแสน้ำวนครับมาสร้างเครื่องเก็บขยะของเราครับ โดยตัวของกระแสน้ำวนของเราครับก็จะสร้างมาจากตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำครับที่ดูดน้ำจากด้านล่างเพื่อสร้างกระแสน้ำวนในการดูดและดักจับเก็บขยะครับเพื่อแหล่งน้ำที่สะอาดขึ้นและช่วยลดปัญหาด้านอุทกภัยครับ สำหรับวัตถุประสงค์ครับข้อแรกครับคือเพื่อสร้างเครื่องเก็บขยะผิวน้ำในคลองจากการกระแสน้ำวนครับและข้อสองครับเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องเก็บขยะผิวน้ำในคลองจากหลักการกระแสน้ำวนครับ
สมมติฐานนะคะ หนึ่ง สามารถสร้างเครื่องเก็บขยะผิวน้ำในคลองจากหลักการกระแสน้ำวนค่ะ สอง เครื่องเก็บขยะผิวน้ำในคลองสามารถเก็บขยะได้มีประสิทธิภาพร้อยละแปดสิบค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ การทดลองที่หนึ่ง ศึกษาขนาดท่อดูดน้ำที่มีผลต่อปริมาณการเก็บขยะค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ ท่อดูดน้ำขนาด หนึ่ง นิ้วและ สอง นิ้ว ตัวแปรตามปริมาณการเก็บขยะ ตัวแปรควบคุมปริมาณขยะมอเตอร์ปั๊มน้ำเส้นผ่านศูนย์กลางปากถังของเก็บเครื่องถังเก็บขยะและเวลาค่ะ การทดลองที่สองนะคะ ศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะ ที่มีผลต่อความถี่การหมุนของกระแสน้ำวนค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร สิบสี่จุดสอง เซนติเมตร และ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ความถี่การหมุนของกระแสน้ำวนค่ะ ตัวแปรควบคุมปริมาณขยะมอเตอร์ปั๊มน้ำ เส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะและเวลาค่ะ การทดลองที่สามนะคะ ศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะที่มีผลต่อปริมาณการเก็บขยะค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร สิบสี่จุดสอง เซนติเมตร และ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ปริมาณการเก็บขยะ ตัวแปรควบคุมปริมาณขยะมอเตอร์ปั๊มน้ำ เส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเก็บขยะและเวลาค่ะ นี่นะคะ นิยามคำศัพท์ นิยามศัพท์เฉพาะค่ะ
สำหรับสำหรับขอบเขตการศึกษาของเราครับเราจะศึกษาใช้การใช้ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดหนึ่งนิ้วครับอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์ครับและปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดสองนิ้วครับอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดวัตต์ครับแล้วเราทำการทดสอบและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของเราครับที่คลองน้ำบ้านดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ และสำหรับขั้นตอนดำเนินงานของเราครับจะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกครับจะเป็นขั้นตอนของการออกแบบขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนของการประดิษฐ์ขั้นตอนที่สามจะเป็นขั้นตอนของการทดลองทั้งหมดสามการทดลองและทำการทดลองทั้งหมดห้าซ้ำครับและขั้นตอนสุดท้ายครับจะเป็นการทดลองโดยการใช้โปรแกรมในการใช้โปรแกรม Tracker ในการหาอัตราเร็วชนมุมเพื่อหาค่าความถี่ของกระแสน้ำวนครับ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ถังเก็บขยะ ฐานยึดถังเก็บขยะ ท่อดูดน้ำ ท่อน้ำออกจากปั๊มน้ำ ท่อน้ำเข้าปั๊มน้ำ และปั๊มน้ำค่ะ
ผลการทดลองที่หนึ่งนะครับ ศึกษาขนาดของท่อดูดน้ำที่มีผลต่อปริมาณการเก็บขยะครับ ตารางที่หนึ่งครับเราใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ โดยท่อดูดน้ำที่ดีที่สุดนะครับคือท่อดูดน้ำขนาด หนึ่ง นิ้ว ปริมาณการเก็บขยะที่ สามสิบแปดจุดสามหก บวกลบ แปดจุดสามสี่ กรัมครับ ตารางที่สองนะครับเราใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด วัตต์ ท่อดูดน้ำที่ดีที่สุดนะครับคือท่อดูดน้ำขนาด สอง นิ้ว ปริมาณการเก็บขยะที่ ห้าสิบหกจุดหกสี่ บวกลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กรัมครับ การทดลองที่สองนะครับศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะที่มีผลต่อความถี่การหมุนของกระแสน้ำวนครับ ตารางที่สามนะครับเราใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ เส้นผ่านศูนย์กลางที่ดีที่สุดนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร ความถี่จะอยู่ที่ สามจุดสามสอง บวกลบ ศูนย์จุดสองสี่ เฮิรตซ์ครับ ตารางที่สี่นะครับเราจะใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด วัตต์ครับ โดยเส้นเส้นผ่านศูนย์กลางที่ดีที่สุดนะครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง เซนติเมตร ความถี่การหมุนกระแสน้ำวนอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดเก้า บวกลบ ศูนย์จุดสี่ห้า เฮิรตซ์ครับ การทดลองที่สามนะครับศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลางของปากถังเครื่องเก็บขยะที่มีผลต่อปริมาณการเก็บขยะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางที่ดีที่สุดนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร ปริมาณการเก็บขยะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสามหก บวกลบ แปดจุดสามสี่ กรัมครับ ตารางที่หกนะครับเราใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด วัตต์ครับ โดยเส้นผ่านศูนย์กลางที่ดีที่สุดนะครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง เซนติเมตร ปริมาณการเก็บขยะอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งสี่ บวกลบ สองจุดศูนย์สี่ กรัมครับ นี่คือตารางเปรียบเทียบประสิทธิภาพการเก็บขยะ เจ็ดสิบ กรัมภายในเวลา สิบห้า นาทีครับ โดยที่แบบที่สองนะครับเราใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด วัตต์ ท่อดูดน้ำขนาด สอง นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางขนาด สิบสี่จุดสอง เซนติเมตรครับ ประสิทธิภาพการเก็บขยะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
และสรุปผลการทดลองครับเราสามารถสร้างเครื่องเก็บขยะผิวน้ำในคลองจากหลักการกระแสน้ำวนทั้งหมดสองแบบด้วยกันครับซึ่งแบบที่มีประสิทธิภาพประสิทธิภาพมากที่สุดครับคือแบบที่สองครับมีประสิทธิภาพถึงร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ครับ และนี่ก็เป็นบรรทัดฐานของเราครับ และสุดท้ายครับก็คือความเกี่ยวข้องในแต่ละหลักของเราเกี่ยวกับเรื่องของ STEAM ครับ